อ่า สวัสดีครับ วันนี้พามาดูคานนะครับ คาน ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ได้เทคานเสร็จแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็แกะแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่าอันนี้แกะแบบแล้วนะครับ อ่า คานสวยๆนะครับ สูง สี่สิบ นะครับ หน้า ยี่สิบ นะครับ วันนี้เอาแมคโครมาเอาดินใส่นะครับ ของเราจะใช้ดินใส่นะครับ ตอนแรกว่าจะเอาแผ่นพื้นนะครับ แต่ว่าดูๆแล้ว มันจะโล่งข้างล่างนะครับ ก็กลัวจะมีสัตว์ประหลาด งูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ ก็เลยใช้วิธีเอาดินใส่แล้วก็ตบดินให้แน่นเอาดีกว่านะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สร้างบ้านขายหลังแรกนะครับ หลังแรกนะครับ หลังนี้สามนอนสองน้ำอ่านี่ก็จ้างแมคโครมาวันละห้าพันนะครับ มาก็ดูงานอื่นๆนะครับ ที่ทำได้นะครับ ก็ให้แมคโครทำไปเลยนะครับ นี่ก็แมคโครสามารถขุดถังได้ถังแซกนะครับ แล้วก็ให้แมคโครทำเลยจ้างมาแล้ว ขุดถังแซกก็ลงเข็มด้วยนะครับ แล้วก็มีบ่อซึมด้วยนะครับ บ่อซึมสองบ่อนะครับ ของเราไม่มีท่อน้ำทิ้งมาครับ เราใช้วิธีบ่อซึมนะครับ บ่อละสามใบนะครับ ก็สูงอยู่บ่อละสามใบขุดถังแซกรอเลยนะครับ ก็ใช้แมคโครให้เป็นประโยชน์นะครับ สร้างบ้านขายหลังแรกครับทำได้ครับทำได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับ